ตอนที่40 เสียงแยงตาชะมัด นั่นใคร หันหน้ากลับ เดวิด ยิ่งมองยิ่งน่ารัก เหมือนกระต่ายเลยแฮะ เดวิด คุณต้องการอะไร เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย ตอนนี้ไม่กลัวฉันแล้วเหรอ ทำไมคุณถึงผลักผมเข้ามาในนี้ จะใช้คำว่าบอกความจริงกับโจมาขู่ผมอีกเหรอ ทั้งๆที่รู้แล้วแต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ บอกโจเรื่องที่ผมคืออเลน โอ้ ขอบใจที่เตือนฉัน ฉันจะไปบอกตอนนี้เลย ฮะ จากนิสัยของโจแล้ว ถ้ารู้ว่าไซมอนกับอเลนเป็นคนคนเดียวกัน จะต้องไม่ให้อภัยฉันแน่ๆ หรือไม่ก็คงจะไม่อยากเห็นหน้าฉันอีกต่อไป ไม่ได้ ฉันยังอยากเห็นหน้าเขาอีก อย่างน้อยก็ได้บอกลาเขาด้วยตัวเอง รอก่อนเลวิด ผมจะไปกับคุณ นายจะทำอะไร ไปยอมรับผิดต่อหน้าและบอกลา จะไม่ทำเหมือนตอนนั้นที่จากไปโดยไม่บอกลา นายไม่เหมือนเดิมจริงๆ แม่เลวนี่พัฒนาขึ้นนะ งั้นฉันก็สามารถเข้าใกล้ได้อีกก้าว ตอนนั้นผมทำผิดทำให้โจเกลียดผม ผมไม่โทษเขาเลยแม้แต่น้อย แล้วนายก็ยังใช้ตัวตนของอเลนมาหลอกเขา ผมมีเหตุผลของผม เหตุผล ครั้งก่อนที่นายจากไปโดยไม่ลานั้น นายมีเหตุผลอะไร ตอนนี้นายก็ยังมีเหตุผลที่จะหลอกเขา บอกฉันมาว่าเหตุผลของนายคืออะไร นายคิดว่าหนึ่งเหตุผลและการชดใช้จะทำให้โจยกโทษให้นายงั้นเหรอ ไม่ ผมไม่เคยคิดว่าโจจะให้อภัยผมง่ายๆ นายคิดว่าใช้อันเลนยั่วยวนเขาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นงั้นเหรอ ยั่วยวน ไม่ใช่เหรอ นายใช้ตัวตนของอันเลนเพื่อยั่วยวนเขา เพื่อให้ได้ในสิ่งที่นายต้องการ ให้เขาไม่สนใจ ให้เขาไม่สามารถลืมนายได้ จนไม่สามารถแยกจากนายได้ แค่นี้นายก็สามารถอยู่ในชีวิตของเขาได้ ซุบลง ไม่ ดูแล้วไซมอนไม่ได้มีเจตนาร้ายกับโจ งั้นฉันก็สามารถปล่อยให้เขาทำตามแผนของเขาได้ ได้ เราเป็นเพื่อนเก่ากัน ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง ฉันก็ไม่ได้คิดจะกดดันนาย นายรับปากช่วยฉันได้ไหม เพื่อเป็นการตอบแทนที่ฉันจะช่วยนายปกปิดเรื่องนี้กับโจ ให้นายได้หาโอกาสสารภาพเอง คุณอยากให้ผมทำอะไร ถ้าฉันคิดได้ฉันจะบอกนาย รีบไปแต่งหน้าเถอะ ลูกค้าของฉันรออเลนนานแล้ว ได้ ดูตาของนายสิ แดงไปหมดเลย ต้องปิดมันหน่อยนะ ยังไม่ตอบ ไม่เลย ไม่ตอบเลย นักร้องของบาร์ นักธุรกิจพันล้าน ฮะ อาจจะยากที่จะสานความสัมพันธ์จริงๆ สวัสดีครับทุกคน ผมอเลนครับ เปลวไฟในใจ ขออภัยค่ะทุกคน เปลวไฟในดวงตา ตอนที่ 41 วันเวลายังคงหมุนเวียนไป ผ่านไปอย่างไม่มีทางย้อนกลับมา ทำให้อดีตที่ผ่านมาต้องถึงจุดจบของความสุข และไม่ชิน การแสดงของผมจบลงแล้วครับ ขอบคุณทุกคนครับ ฟังอเลนร้องเพลงมันทำให้ผ่อนคลายมากจริงๆ ฮึ ใครมาจับมืออเลน เครียด สวัสดีครับทุกคน เลวิดนี่เอง เมื่อกี้รู้สึกว่ามีข้อความส่งมา บอสครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวกลับก่อนนะครับ ไซมอนกลับไปโดยไม่บอกไม่กล่าว ครั้งหน้าต้องจัดการซะหน่อย วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอก มือเลวิดนี่เกาะแกะไปเรื่อยเลยนะ ฉันต้องสั่งสอนเขาซะหน่อยแล้ว ผมมีแฟนแล้วครับ เพื่อเป็นการฉลองวันนี้ลดราคา 50% ทั้งร้าน เย้ เอ๊ะ ยิ้มสิ อย่าให้ความแตกนะ ฮ่า ขอบคุณทุกคนนะครับ ผลักออก เฮ้ย ผลักฉันทำไม ไม่มีมารยาท เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นวุ่นวายจัง <laughs> ฉันอยากเห็นปฏิกิริยาของเขาจริง ได้เลวิด นายกล้ามาก หลังเวที รู้สึกดีขึ้นไหม คุณไม่เคยบอกผมว่าจะให้ผมแกล้งเป็นแฟนคุณ สบายใจได้ ฉันไม่ทำร้ายนายหรอก นายต้องเชื่อฉัน ฉันมีแผนแล้ว เอ๊ะ โย่ บอสใหญ่ของเรามาทำอะไรหลังเวที นายอยากจะเจออเลนขนาดนั้นเลยเหรอ จับดึง แสดงความเป็นเจ้าของ เลวิด วันแรกก็โดนแย่งแฟนเลยเหรอ หุบปาก นั่นมันพี่ชายของแฟนฉัน ไซมอน ฉันคิดว่า นายประเมินความรู้สึกของโจที่มีต่ออเลนต่ำเกินไป เฮ้ โจ รอก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยกับนาย เกรงว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่นายคิด ไซมอน ไม่สิ อเลน นายแน่ใจนะที่จะบอกความจริง โจสนใจในตัวอเลนมาก ฉันเชื่อว่านายไม่คิดจะทำร้ายโจและไม่อยากจะบังคับนาย นี่อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นายรู้จักโจมากกว่าฉัน เพราะว่าฉันรู้จักเขาดี ฉันจึงไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ รอให้ร้องเพลงเสร็จ ฉันจะไปคุยกับเขาให้ชัดเจน อเลนไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก เขาเป็นแค่ของเล่นที่ซื้อได้ด้วยเงิน คนคนนี้ เขาก็ยังคงประเมินตัวเองต่ำตลอดเวลา โจ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น โจ โอ๊ย เราไป นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม เห็นหน้าเขาแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมองหน้าเขายังไง ไม่ได้ ฉันตัดสินใจแล้ว วันนี้จะต้องบอกความจริงกับเขา โจ ความจริงฉันคือ เป็นแฟนฉันไหม พรุ่งนี้ฉันจะไปซื้อบาร์ของเลวิสซะ ตอนที่ 42 อะไรนะ ฉันพูดว่าเรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณนี่ ดูเหมือนว่านายจะไม่เข้าใจฉัน ตอนนี้เข้าใจแล้วหรือยัง เรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับโจ ตอบตกลงฉันสิ โจ แต่นายกับเลวิส เขาพูดถึงเรื่องบนเวทีเมื่อกี้ ฉันอาจจะคิดไปเอง ไม่ใช่นะ เมื่อกี้เลวิสแค่ล้อเล่น พวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน เขา จริงเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ คุณปล่อยผมไปก่อนเถอะ อะแฮ่มแฮ่ม ขอโทษที่เข้ามารบกวนนะ มันหมายความว่าอะไรกัน กอด รู้ก็ดีแล้ว จะหยิ่งอะไรคนโง่ ดึกมากแล้วผมต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ฉันไปส่งนาย ฉันต้องรักษาระยะห่างกับโจ ใช่ เลวิส รอยยิ้มที่ออกทุกอย่างหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ คุณมีเรื่องอยากจะคุยกับเลวิสไม่ใช่เหรอครับ พวกคุณคุยกันเถอะ ผมขอตัวก่อน อาเลน นายยังจะตามไปอีก นายตะคอกเสียงดังจนเขากลัวแล้ว เฮ้อ ฉันมีเรื่องจะสะสางกับนายพอดี กลับไปที่บาร์ เฮ้ย ไซมอน ฉันเพิ่งจะพูดว่านายพัฒนาขึ้นแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะก่อเรื่องใหญ่ขึ้นอีก ตอนที่ 43 พื้นที่ทอง โดยบริษัทโจ บริษัทโจ เหมือนกับความฝันที่โจสารภาพรักกับฉัน เรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ หัวใจฉันเต้นเร็วมาก ตอนที่นายร้องเพลง ฉันใช้โทรศัพท์นายส่งข้อความไปให้โจ ตอนนี้เขาคงไม่คิดอะไรมากวันนี้ฉันช่วยนายเอาไว้ แต่อย่าลืมสิ่งที่นายตัดสินใจล่ะ เลวิส ฉันดีใจจนลืมเรื่องที่จะสารภาพไปเลย ถ้าฉันบอกความจริงกับโจเร็วกว่านี้ มันคงไม่มาถึงขั้นนี้หรอก ถ้าบอกโจตอนนี้ว่าฉันคือไซมอน นายกล้าโกหกฉันเหรอ ออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีก โจก็จะถูกฉันทำร้ายอีกครั้ง และต้องเจ็บกว่าเดิมอีก สารภาพเถอะ โจชอบนาย ยังไงเขาก็ต้องให้อภัยนาย บ้าไปบอกนะ อย่าไปบอกนะ เขาต้องฉีกเนื้อนายให้เป็นชิ้นๆแน่ เป็นอเลนต่อไป แล้วทิ้งไซมอนไปซะ แบบนี้ก็จะเป็นแฟนกับโจได้ นี่เป็นสิ่งที่นายใฝ่ฝันมาตลอดไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ นายคือไซมอน อเลนไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของนาย ทะเลาะ ทะเลาะ นายสองคนไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เขาเป็นอะไร อย่ากดดันฉัน อ่ะ หมอกิวโทรมา สวัสดีครับ หมอกิวมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ไซมอน พ่อของคุณอาการโคม่าแล้ว คุณรีบมาที่โรงพยาบาลเถอะ พ่อ ขอโทษครับ พ่อครับ อย่าเป็นอะไรไปนะครับ สวัสดีครับ คุณคือ หมอกิว ผมคือไซมอนครับ อาการของพ่อเป็นยังไงบ้าง ไซมอน คุณใจเย็นๆหน่อย พ่อของคุณพ้นขีดอันตรายแล้ว ดี ดีจริงๆ ขอบคุณครับหมอกิว วันนี้ผมอยู่เฝ้าพ่อได้ไหมครับ ผมไม่ค่อยสบายใจ แน่นอน คุณไปบอกพยาบาลได้เลยครับ ขอบคุณครับหมอกิว ไม่ต้องเกรงใจ การแต่งหน้าแต่งตัวของเขา เขาคงลำบากจริงๆ ไปเฝ้าพ่อเถอะ พ่อครับ พ่อครับ พ่อจะต้องดีขึ้นนะครับ ไซมอน ไซมอน พ่อครับ พ่อฟื้นแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ พ่อสบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง พ่อจะอยู่กับไซมอนตลอดไป พ่อครับ พ่อพักผ่อนก่อนนะครับ โจ หอพระมหาลัย มุ้งบ้านี่ มันแขวนยังไงเนี่ย ความสามารถพิเศษของโจ <laughs> มัดตัวเอง ต้องการความช่วยเหลือไหม ช่วยหน่อยนะ แล้วแต่แล้ว ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ นายเก่งจังเลย แค่มุ้งกันยุง ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ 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 สำหรับฉันแล้ว มันเจ๋งมาก ฉันชื่อโจ หวังว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอด 4 ปีในมหาลัยนี้ ละหล่อจัง เอ๊ะ ฉันชื่อไซมอน ยินดีที่ได้รู้จัก โจ ถ้าเป็นไปได้ ฉันหวังว่า นายจะอยู่ข้างๆฉันตลอดไป